พี่น้องจ้าอันนี้ก็คือหนึ่งแดดที่เจฟ้าตากนะคะเนาะนะคะพี่น้อง สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือ เป็นปลานะคะปลาแดดเดียวอันนี้เขาเอิ้นปลาแดดเดียว แต่ว่าเจฟ้าจะเฮ็ดเป็นปลาตากแห้งนะคะถ้าปลาแดดเดียวนี่คือหั่นเฮากินบ่ทันเด้มันก็จะมีกลิ่นอับกลิ่นหยังเนาะคะเนาะอันนี้คือเจฟ้าจะเฮ็ดเป็นปลาแห้งเลยนะคะเจฟ้าก็ต้องเอาไปตากแดดอีกนะคะต้องเอาไปตากแดดอีกเนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่คะเอาตัวใหญ่ๆมาให้ดู อันนี้แค่ว่า1 วันนะคะ ถ้าไผมากินแบบนี้ก็คือกินได้แต่ถ้าจะส่งทางไกลให้กับเพื่อนๆนี่ส่งบ่ได้นะคะ เพราะว่าเจฟ้า บอกกล้าส่งอย่ามันมีกลิ่นนะคะเพราะว่า ถ้าเราส่งเราต้องใส่ถุงอะไรที่มัน อัดต้องปิดให้มันดีๆแบบนี้แต่ว่าอันนี้ของเพื่อนคือเขาจะเอาเป็นปลาแห้งเลยนะคะสามารถไปกินได้นานแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเจฟ้าสิไว้ตากมื้ออื่นอีกนะคะพี่น้องจ๊ะ แต่ว่าอีกเทคนิคนึงคือสมัยพ่อแม่เฮานะคะก็จะใส่หิ่งนะคะเนาะนะคะหิ่งย่างนะคะตากไฟร่นไฟนะคะพี่น้องเดี๋ยวเจฟ้าจะอัปเดตให้เบิ่งนะคะเนาะคลิปนี้นะคะว่าจะเป็นจังไดนะคะ ตากอีกแบบหนึ่งคือเป็นสูตรโบราณนะคะพี่น้องจ๊ะ ขั้นหนาฝนตกนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องอีพ่ออีแม่เฮาเพิ่นก็สิตากปลากระดังไฟแล้วที่นี่นะคะตากมันบ่แห้งบ่ได้อันนั้นจักเทื่อกะนะคะเอาใส่หิ่งนี่แหละค่ะ ล่นไฟไปนะคะมันก็จะเป็นปลาแห้งนะคะเนาะนะคะอันนี้ก็อีกวิธีหนึ่งอีกเทคนิคหนึ่งนะคะสำหรับ ปลาแห้งสูตรโบราณนะคะพี่น้องจ๋า ค่ะ เห็นบ่คะอันนี้ก็คือปลานะคะ เจฟ้าตากแดดแล้วนะคะพี่น้องจ๋าที่ก็คือกาเฮ็ดสูตรตามสูตรโบราณเนาะหมอกระดำดำได้พี่น้องหมอเจฟ้าดำเบิดให้เบิ่งว่าครัวธรรมชาติของเจฟ้าเป็นจังไดนะคะ กะนะคะเจฟ้ากะเอาโดนฟืนใส่แบบนี้นะคะพี่น้องก็เอาใส่แบบนี้แหละนะคะแล้วมันก็จะเป็นควันขึ้นไปแบบนี้นะคะเฮาเอิ้นลมควันไฟนะคะพี่น้องจ๋าผู้เฒ่าเป็นผ้าเฮ็ดแบบนี้นะคะเนาะร้อนนะคะอันนี้อย่าว่าไม่ร้อนนะคะนี่มันก็จะเป็นอายขึ้นไปแบบนี้นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือเจฟ้ามาอัปเดตนะคะอัปเดตให้กับเพื่อนๆเฮาได้เบิ่งและเจฟ้าก็สิคอยนะคะมาคอยเบิ่งป่าว่าป่าเป็นจังใดแบบนี้นะคะพี่น้องอันนี้เฮ็ดกลางคืนเด้อจ้าเด้อนะคะพอดีเตาว่างกลางคืนก็เลยเฮ็ดกลางคืนนะคะพี่น้องถ้าหากว่าเพิ่นเฮ็ดโบราณก็ค่ะเพิ่นก็สิใส่สังกะสีปิดพร้อมได้ค่ะพี่น้องเพื่อว่าบ่ให้ควันไฟเพิ่นออกไปข้างนอกนะคะแต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้นะคะเนาะกะนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ สูตรอีสานบ้านเรานะคะ พี่น้องจ๋า เรามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะคะ ว่าทำยังไงปลานะคะ ที่เจ๊ฟ้าตากแห้งแล้วตากแดดเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นแดดเดียวนะคะ แต่ว่าเราก็มาลนไฟนะคะ โฮมไฟเพื่อว่าบ่ให้ปลามันมีกลิ่นละ เฮาส่งไปทางไกลนะคะ ส่งไปต่างจังหวัดแบบนี้ กะปลาก็จะสามารถอยู่นานนะคะ ที่เฮาซื้อกับหลายๆท่านที่เพิ่นขายก็จะเป็นแบบนี้แหละ อันนี้เจ๊ฟ้าเฮ็ดให้กับเพื่อน YouTube ของเฮานะคะ กว่าจะได้นะคะ ก็ไม่ใช่ง่ายนะคะ นั่งซอเก็ตจนนะคะ หลังคดหลังก่อนเบิด แต่ว่าเราทำให้กับเพื่อนที่อยากได้กับเราจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็สานเองเด้อค่ะ หิ้งนี่ก็สานเองค่ะ พี่น้องคะ อันนี้ก็คืออัปเดตให้กับพี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน ขอบคุณหลายๆก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่เจ๊ฟ้านะคะเฮ็ดคลิปนะคะ ลนควันไฟป่านะคะ รมควันปลานะคะ พี่น้องจ๋า เพื่อว่าจะได้นะคะ ให้ปลานะคะ มันบ่มีกลิ่นเนาะค่ะเนาะนะคะ ในการส่งไปให้กับเพื่อนที่อยู่ ตจว. ต่างจังหวัดนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องจ๋า เจ๊ฟ้ากะนะคะเนาะ รมไฟนะคะ ถ่านนะคะ ไฟควันนะคะ มันก็จะมีควันขึ้นไปแบบนี้ เจ๊ฟ้ามาให้เบิ่งนะคะ เห็นบ่คะ นี่ปลาก็จะนะคะ รู้สึกว่าจะแห้งเข้าไปนะคะ แล้วก็จะบ่มีกลิ่นนะคะ พี่น้องจ๋า ก็จะบ่มีกลิ่น คือจักหน่อยเจ๊ฟ้าก็จะเอาออกนะคะ จักหน่อยเจ๊ฟ้าก็จะเอาออกแล้วนะคะ มื้ออื่นเจ๊ฟ้าก็สิตากแดดอีก ให้มันแห้งอีกนะคะ พี่น้องจ๋า ให้ได้สามแดดแล้วเจ๊ฟ้าก็จั่งจะส่งให้กับเพื่อน YouTube นะคะ พี่น้องจ๋า ที่เพื่อนๆเขาสั่งกันเข้ามานะคะ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางแนวทางหนึ่งนะคะ ที่นะคะ อีพ่ออีแม่เฮาเพิ่นพาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า อันนี้คือครัวโบราณเด้อค่ะเด้อ เจ๊ฟ้าเฮ็ดให้เบิ่งเลยค่ะว่าเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆจริงๆนะคะ กะแต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือเจ๊ฟ้าถ่ายคลิปตอนกลางคืนนะคะเนาะ ควันมันอาจจะบ่เห็นคักพอปานใด แต่ว่าให้เบิ่งว่านะคะ ชีวิตบ้านๆของเฮาเป็นจั่งใดคลิปนี้นะคะ เจ๊ฟ้าก็คือตากปลานะคะ ตากแดดแล้วนะคะ แล้วก็เอามารมควันไฟนะคะ มารมควันถ่าน มารมถ่านนี่แหละนะคะ รมควันถ่านนะคะ และนะคะ อายเพิ่นก็จะขึ้นมาแบบนี้แหละนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ และปลาก็จะแห้งแบบนี้นะคะ พี่น้อง ปลาก็จะแห้งแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเจ๊ฟ้าก็จะเฝ้าไว้แบบนี้แหละนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณนะคะ จักหน่อยเจ๊ฟ้าก็สิเอารุ่นใหม่มาใส่บัดทีนี้นะคะ เพราะว่ารอบนี้เจ๊ฟ้าเฮ็ด 13 โลนะคะ พี่น้องจ๋า ให้กับเพื่อน YouTube ที่เพิ่นสั่งกันเข้ามานะคะ อันนี้ก็คือทำให้เฉพาะเพื่อนที่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ พี่น้องจ๋า เป็นปลาน้ำโขงนะคะ ปลาน้ำโขงอีหลีอีหลอนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ก็คือเป็นอีกคลิปหนึ่งค่ะ คลิปนี้จบไปซะก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆก็แล้วกันที่เข้ามาชมช่องนะคะ เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้อง ขอบคุณมากๆค่ะ อันนี้ก็คือให้เห็นเป็นควันไฟขึ้นมานะคะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือเป็นวิถีชีวิตบ้านๆ แต่ว่าที่ให้เห็นนี่ก็คือว่านี่เป็นบ้านๆอีหลี ก็คือเป็นกระสอบถ่านก็มี กระสอบฟืนก็มีนะคะ ก็มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่เพิ่นเฮ็ดให้ไว้ตรงนี้นะคะเนาะ เจ๊ฟ้าก็บ่เอาออกเลย ให้มันเป็นแบบว่าอีสานบ้านเฮาอีหลีค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ก็คือรนควันไฟนะคะ ย่างปลารนควันไฟนะคะ หรือว่ารมถ่านนะคะ รนถ่านนะคะเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่านะคะ ปลาตากแดดแล้วนะคะ แล้วก็เอามานะคะ ย่างไฟนะคะ เพื่อว่าจะให้ได้กิน เก็บไว้นานๆ และบ่ให้มันมีกลิ่นนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ พี่น้องคะ อันนี้แหละค่ะ หิ้งที่ว่าเฮาสานนะคะเนาะ เฮาก็เอามานะคะ แขวนแบบนี้แหละจ้าพี่น้อง ครัวบ้านนอกเด้อค่ะเด้อ ครัวบ้านนอกนะคะ อันนี้ก็มันจะมีควันขึ้นไปนะคะ ก็คือเป็นปลานะคะ ที่เฮาตากแดดแล้วนะคะ ตากแล้วแดดหนึ่งนะคะ ตากเบิดมื้อนั่นแหละค่ะ แล้วก็เอามารมควันไฟนะคะ เพื่อว่าปลาจะได้เก็บไว้กินนานๆนะคะ และก็จะบ่มีกลิ่นสาบกลิ่นเหม็นนะคะ เนาะค่ะเนาะ เจ๊ฟ้ากะให้เบิ่งนะคะว่าปลาที่นะคะ เจ๊ฟ้าลงควันไฟไปแล้วนะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้แหละพี่น้อง สีสันก็น่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็จะไม่มีกลิ่นฉุน ไม่มีกลิ่นอะไรเลย เห็นไหมคะ สีสวยมากเลยนะคะเนาะ เอาไปทอดนี่ก็กรอบก็แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ กะถ้าเป็นแนวนี้เจ๊ฟ้าก็จะเก็บไว้กินนะคะ เจ๊ฟ้าก็จะไปให้เพื่อน YouTube นะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือเจ๊ฟ้ามาอัปเดตให้ว่าหิ้งที่เจ๊ฟ้าสานนะคะ ตัวนั้นเจ๊ฟ้าจะเอาไว้ตากแดดนะคะ อยู่ข้างนอก แต่ว่าอยู่ข้างในก็คือใส่แขวนแบบนี้แหละไว้นะคะ รมควันไฟนะคะเนาะพี่น้อง ครัวอีสานบ้านเฮาเบิ่งนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือยามกลางเว็นนะคะ มื้อนี้ก็เฝ้าปลาเบิดมื้อนั่นนี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่ารมควันไฟไว้นะคะ เพื่อว่าจะส่งให้กับเพื่อน YouTube ที่เพิ่นสั่งนะคะ ฝากให้เจ๊ฟ้านะคะเฮ็ดปลานะคะ แห้งตากแห้งให้แน่ อยากจะกินเพิ่นว่า เจ๊ฟ้าก็เฮ็ดให้ตามนะคะ ที่เพื่อนๆเฮาอยากกิน อันนี้นะคะ บ่ทันได้นะคะ ได้ที่ เพราะว่าเจ๊ฟ้าเพิ่งเอามาจะรมควันไฟนะคะ พี่น้อง เจ๊ฟ้าก็ต้องรอให้พวกนี้มันนะคะ แห้งๆแล้วเจ๊ฟ้าก็จะเอามาคอยจัดแจงไปแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะ ก็ค่อยทำไป ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้ก็คือมาเสนอว่าหิ้งนะคะ ที่สานนะคะเนาะ สานหิ้งแล้วก็เอามาแบบนี้แหละค่ะ แบบบ้านเฮานะคะ พี่น้องจ๋า ไฟมันก็จะเป็นควันไฟขึ้นไปนะคะ หลายๆท่านที่เข้าไปเบิ่งโลดค่ะ ในช่อง YouTube ที่เพิ่นเฮ็ดปลาแห้งนะคะ เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็อัปเดตให้เบิ่ง ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมค่ะ สีสันหน้าตางามงามค่ะพี่น้องจ้าเห็นบ่คะนี่ได้ที่แล้วนะคะพี่น้องเจ๊ฟ้ากะเตรียมนะที่จะแพ็คส่งให้กับนะคะเพื่อนๆนะคะเนาะที่นะคะสั่งจองกันเข้ามา อันนี้เก็บไว้กินโดนกินนานได้เพราะว่าเฮารมควันไฟแล้วนะคะพี่น้องจ้าเรารนควันไฟให้แล้วลมนะคะเพื่อนลมควันไฟเนาะค่ะเนาะนะคะอันนี้นะคะสูตรโบราณสูตรเก็บกินไว้นานนะคะสูตรที่พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเฮ็ดขายที่ว่าเป็นปลาแห้งที่เฮาซื้อนะคะเป็นถุงนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้แหละนะคะเพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นเพราะว่าอันนี้มันบ่แม่นปลาแดดเดียวนะคะมันเป็นปลาแห้งนะคะเนาะสามารถเอาไปทอดกรอบนะคะกินกับส้มตำนะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเด้อจ้าเด้อขอบอกเลยค่ะว่าถ้าได้กินแล้วนะคะจะติดใจนะคะพี่น้องจ๊ะอันนี้นะคะแห้งแล้วไม่มีกลิ่นนะคะเดี๋ยวเจ๊ฟ้าก็จะเตรียมนะคะที่จะแพ็คส่งให้กับเพื่อนๆที่สั่งกันเข้ามานะคะพี่น้องคะอันนี้ก็คือให้กับเพื่อน YouTube นะคะที่สั่งกับเจ๊ฟ้ามาเจ๊ฟ้าก็เฮ็ดด้วยนะคะเพื่อว่าอยากจะได้คลิปนะคะที่เฮ็ดนะคะเนาะอันนี้อัปเดตให้ค่ะค่ะพี่น้องจ้า เจ๊ฟ้ากะได้หิ่งไหมบ้านเจ๊ฟ้าเอิ้นหิ่งได้พี่น้อง บ้านผู้ ท่านผู้ชมเอิ้นอีหยังกะบ่รู้นะจ๊ะอันนี้คือจะเอาไป ร่นไฟนะคะเฮ็ดไฟอ่อนๆนะคะเนาะเพื่อว่า จะได้กินโดนๆนานๆจะได้เก็บปลาไว้นานนอกจากที่เฮาตากแดดมาแล้วอันนี้นะคะได้นึ่งแดดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เอามาร่นควันไฟนะคะหรือว่าเอาร่นไฟอ่อนๆนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเป็นจังไดเดี๋ยวก็คอยเบิ่งไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งใจนะคะคลิปนี้นะคะ จะปังหรือบ่ปังหรือว่าจังใดกะรอถ่าเบิ่งกันแล้วกันตั้งใจสุดๆฝีมือเลยนะคะพี่น้องจ๋านี่แหละค่ะสารมาใหม่ๆเลยค่ะหิ่งก็ได้นะคะนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋าค่อยอัปเดตเบิ่งนะคะเด้อว่าเวลาเจฟ้านะคะ ลนไฟแล้วมันจะเป็นจังใดออกมารูปแบบใดนะคะคอยติดตามนะจ๊ะอันนี้ก็คือจะส่งให้กับ มาดามเจนนะคะแล้วก็พ่อใหญ่นุหน้าไก่หวยแล้วก็ออนซอนไร่ไผ่แก้วคุณหมอของเราที่อยู่อุบลนะคะจะไปอุบลจะไปโคราชแล้วก็จะไปที่กรุงเทพนะคะพี่น้องขาอันนี้ก็ขอบคุณเพื่อน YouTube นะคะที่นะคะสั่งกับเจฟ้ามา กะคุ้มบ่กับการที่เฮ็ดนะคะเมื่อยนางจุดแอวเข็ดแอวงอเบิดแต่ว่าเจฟ้าได้คลิปค่ะพี่น้องแลกกับการได้คลิปนะคะกับน้ำใจที่เรามีให้กับเพื่อน YouTube ค่ะพี่น้องจ๋าก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเฮาคอยไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าเจฟ้าลนควันไฟแล้วมันสิเป็นจังไดนะคะพี่น้องจ๋าปลาเจฟ้างามเด้อมื้อนี้งามงามงามอีหลีงามอีหลอจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามเพราะว่า เขตคือตั้งใจที่สุดเลยค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะพี่น้องคะเห็นบ่คะปลาที่เจฟ้านะคะเนาะลมควันนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องนะคะ ควันไฟของเจ๊ฟ้านะคะ พี่น้องจ๋า กะเป็นไฟก็จะขึ้นมาแบบนี้ละนะคะ อันนี้ก็คืออัปเดตนะคะ ตอนกลางคืน เฮ็ดให้กับเพื่อนนะคะ YouTube นะคะ ที่เพิ่นอยากจะกินนะคะ ปลาแม่น้ำโขงนะคะ พี่น้องจ๋า ตากมาแล้วนะคะ เป็นปลาแดดเดียวนะคะ ก็เอามารมควันก่อนเนาะค่ะเนาะนะคะ ฝั่งทางนี้ก็คือเป็นฝั่งที่แห้งแล้วนะคะ รมควันได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาก็จะออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะ พี่น้องจ๋า อันนี้นะคะเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางช่องมาดามเจนนะคะ ออนซอน ไร่ไผ่แก้ว แล้วก็พ่อใหญ่นุนะคะ พ่อใหญ่นุเนาะค่ะเนาะนะคะ เดี๋ยวให้เจ๊ฟ้าอบให้แห้งๆก่อนนะคะ เดี๋ยวจะส่งไปให้นะคะเนาะ นี่นะคะ เห็นว่าควันไฟมันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้แหละนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่เจ๊ฟ้านะคะสรรหาแบบว่าคือทำแบบว่าคือ ตากแห้งเลย อบแห้งด้วยนะคะ อบควันไฟพร้อมนะคะ และก็นะคะ จะบ่ให้มันมีกลิ่นเลยนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่ช่องเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนนะคะ อัปเดตให้กับเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ๊ฟ้าก็จะขอเฝ้าปลาซะก่อน เพราะว่าย้านนะแมวเพิ่นมาลักเอาไปกินให้นะคะ ลนควันไฟเรียบร้อยซะก่อน กะว่ามันแห้งคักแห้งส่ำนี้แล้ว เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะมาเก็บเอาเข้าไปไว้ในบ้านนะคะ ก็อัปเดตแบบนี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ คลิปหน้าค่อยว่ากันอีกนะคะ คลิปนี้จบเท่านี้ละค่ะ